โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อกเหมือนเดิม วันนี้เรามากับรีวิวขนมแปลก แต่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เพราะว่าครั้งนี้เรามีชื่อให้มาแล้ว เย้
หลังจากทำมาเป็นรูปสิบคลิป เพิ่งจะมีชื่อให้น้อง
เกิน เกิน
เออเพิ่งจะมีชื่อช่วงจริง
เออ
ๆจังๆ
ครับ
ให้การรีวิวขนมแปลกๆ
อ่า นั่นก็คือชื่อพูดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามลองซัด
ลองให้ดู
ชื่อ
เตรียมกันก่อนไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อช่วงลองให้ดู
อ่า ลองให้ดู เย้
เอ เป็นช่วงที่เราจะหาขนมแปลกๆ หรืออาหารแปลกๆ มาลองให้ทุกคนดูกัน
ครับครับผม
อันไหนดีบอกดี อันไหนบ้งบอกบ้ง
ครับผม
นะจ๊ะ อ่า วันนี้มีทั้งหมดห้าอย่าง
ประมาณสี่ห้าอย่าง อ่า
อืม ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง เอ้ย เริ่มกันอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลง
โอ้โห พูดมันซะเยอะขนาดนี้แล้วล่ะ
อันแรกของเราเนี่ย จริงๆ เป็นขนมที่หลายคนน่าจะคุ้นตา แต่อันนี้มันเปลี่ยนไป
มันมันมีความเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ
นั่นก็คือ
มาเลย
เจลลี่บีนจีนแดง
อันไหนคือข้างหน้าวะ โอเค อันนี้
แกดูหน้าตาเขาคุ้นๆไหม
คือดูไกลๆนะครับ ดูไวๆอย่างนี้ มันเหมือนเจลลี่บีนมากใช่ไหม แต่ดูดูใกล้ๆนะครับ มันไม่ใช่เจลลี่บีนครับ
มันชื่ออะไรอ่านไม่ออก
อ่า อ่านตัวภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับเขาเขียนว่าเทียนเฟิง
คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นขนมที่ทำมาใกล้เคียงกับเจลลี่บีนมากๆแล้วไม่ได้บอกว่าเขาลอกนะ
อ่า ไม่ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกใกล้เคียงกันเฉยๆ
อืม มันใกล้เคียงกับเจลลี่บีนมากๆ
เหมือน
แม้กระทั่งโลโก้ก็ใกล้เคียงมากๆ
เออ
แต่เขาเป็นรูปมะเขือเทศแก แกดูโลโก้เขาดิ
เหมือนอ่า เหมือน iPhone กับ iPhone อะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็เลยขอลองหน่อยอยากรู้ว่า
อืม อืมอยากอยากลองจริง
เจลลี่บีนของเทียนเทียนเฟิงเทียนกงอะไรเนี่ย
<laughs>
มันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนเจลลี่บีนที่เรากินหรือเปล่าอุ้ยหอมจังอะ
กลิ่นก็แบบทุตตี้ฟุตตี้ธรรมดานะครับ
ขอดูหน้าตาน้องหน่อย insert ให้ทุกคนดูกัน
หน้าตาหน้าก็เป็นอย่างงี้ อ่า insert เลย insert เลยนี่
เฮ้ยแกมันเป็นอะไรอ่ะ มันเหมือนอะไรอ่ะ
มันก็เหมือนเจลลี่บีนที่เป็นรูปร่างเป็นแบบเหมือนดินสอพองนะครับ
ดินสอพองแกเรียกซะ
ดูดิ ก็มันเหมือนดินสอพองจริงเวลามันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
นี่ของฉันเยอะกว่าเราไป นี่ดูของฉันสิหน้าตาน่ารักไหม
เออมีสีส้มนะครับ มีสีเหลืองเขียว ชมพู
อ่ะมาล็อกก็ชิมรสไหน
เอ่อ ขอสีเขียวแล้วกันชอบสีเขียว
ฉันจะชิมสีพีชฉันชอบสีพีช
อ่ะ อะไรนะ
หนึ่งสองสาม
อืม แก
ใกล้เคียงเจลลี่บีนมากเลยอ่ะ
มันอร่อยเหอะอุ้ยมันอร่อย <laughs> มันอร่อยว่ะไหนลองสีชมพูบ้าง
อุ๊ยคุณเทียนเฟิง
คุณเทียนเฟิง
เฟิงมันชื่ออะไรกันแน่เทียนเฟิงใช้ได้นะ
เฟิงเฟิง อืม
เหมือนเจลลี่บีนเลย
อุ้ยตายแล้วแก ทุกคนทั้งความหอมแล้วก็รสชาติของมันความหวานหอมของมันนี่คือใกล้เคียงเจลลี่บีนมากนะครับ
อืมแค่หน้าตาไม่เป็นถั่วเท่านั้นเองเฮ้ยโอเคนะ
อืม หน้าตาจากเป็นจากถั่วเป็นดินสอพองนะฮะ <laughs>
เฮ้ยฉันอยากชิมสีฟ้ามันอยู่ข้างใน
มีด้วยเหรอ
นี่ไง
อืมมีสีฟ้าด้วยขอเม็ดนึง
นี่สีฟ้าอ่ะสีฟ้า
อืม
สีฟ้าคือรสอะไรอ่ะนี่ให้ทุกคนดูสีฟ้า
บลูเบอร์รี่อืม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 
นี่เหรอ นี่นี่คือสีฟ้า
อืมบลูเบอร์รี่จริงๆอร่อยเลยความเปรี้ยวความหวานกำลังดีเฮ้ยประทับใจมากแล้วที่สำคัญราคาถูกมากขวดนี้น่าจะแบบไม่กี่สิบบาทเองอะ
นี่ งำเงา หาซื้อได้ตามร้านเล็กๆที่เขาขายขนมอ่ะ
ตามเวิร์งทั่วๆไปนะครับถ้าคุณโชคดีคุณก็เจอคุณโชคไม่ดีคุณก็ไม่เจอ
ใช่ เราซื้อมาจากร้านที่เขาขายขนมจิ๊บจิ๊บจ๊บจ๊บเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืมถือว่าประทับใจเจนเฟิงนะครับเจลลี่เฟิง
อันนั้นเจลลี่แล้วใช่ไหมเรายังมีเจลลี่อีกสองอัน
เออ
ต่อไป
ครับ
ยังติดฟันอยู่เลย
อายะ
ไอเทียนฟงนั่นน่ะ
อ่ะส่วนขนมของเรายังอยู่ในหมวดพวกเจลลี่ gummy นะครับ
อันนี้เป็นเยลลี่ที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกันยี่ห้ออ่ะคุ้นแต่ไม่เคยเห็นมันในรูปแบบเยลลี่
อืม ไม่เคยเลย
นั่นก็คือ
ชูบะจุบที่เป็น gummy เยลลี่นะครับนี่โอ้โหเป็นสายรุ้งด้วย
เป็นเยลลี่ใส่ลุงด้วยอ่ะเขาเขียนมันว่าชื่อว่าอะไรนะ
เฮ้ย Bling Bling Color Your Day
ไอ้ยา
อ่าชื่อขนมชื่อจุบจุบ Bite
เป็นจุปะจุบในรูปแบบเยลลี่อ่ะแถมเป็นใส่ลุงด้วย
วิแก
เป็นยังไงอ่ะข้างในคือเป็น
นี่เลย
อากาติเดีย
นึกว่าจะอันใหญ่เน่ม่วงคำม่วงเงินเขียวเหลืองส้มแดงนะครับครบ
อันเล็กกระติดเดียวเองอ่ะ
คือแบบชิ้นพอคำมากลองเลยไหม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
เปรี้ยว
มันก็เขียนอยู่ว่าสาม
กินแล้วหงิกเปรี้ยวหุ้ยพอความเปรี้ยวหายไปความหวานเริ่มซึมเข้ามา
ใครชอบกินลูกอมเปรี้ยวอ่ะชอบแน่เลยอ่ะ
อืม เออใช่เลยเฮ้ยทุกคนอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อพอเปรี้ยวหายแล้วอร่อยว่ะ
เออมันเหมือนเอาไอ้พวกกัมมี่แบนๆเส้นๆอ่ะเจ็ดแปดรสมารวมกันในการกินครั้งเดียวอ่ะ
กูยังเปรี้ยวอยู่เลย
<laughs> โอเคไม่เป็นไรบอกคนเดียวก็ได้เฮ้ยมันมันหอมมากเลยนะเหมือนเรากินแบบเยลลี่พวกรสผลไม้หลายๆรสพร้อมกันอ่ะ
มันเป็น feel เยลลี่ผสมกับไอ้ลูกอมเปรี้ยวปี๊ดๆอ่ะ
ใช่ เออเพราะว่าไอ้ข้างนอกที่เป็นแบบเกล็ดน้ำตาลมันจะเปรี้ยวมากแต่พอข้างในตัวเยลลี่มันจะเริ่มหวานแล้วอืม
มันคือเยลลี่ผลไม้หวานๆที่เคลือบด้วยผงน้ำตาลเปรี้ยวๆอ่ะ
ใช่ อืมคือแบบหนึ่งรสชาตินี่แบบเหมือนบอมในปากทั้งแบบแอปเปิลเลมอนส้มเชอร์รี่อะไรแบบตู้มในปากเลยอะหอมมากดียังยังเปรี้ยวอยู่
ดี มาแล้วติดฟันแทน
<laughs> โอ้ยผู้มี
ขนมวันนี้มีปัญหากับฟันอีฉันมาก
ผู้มีปัญหากับการกินเยลลี่ทุกชนิดนะครับดีมากชอบ
ไป
อ่ะดูอันต่อไปเลย
ก็ยังเป็นเยลลี่อยู่
นี่เหรอ
อืมแต่อันนี้แปลกกว่าที่มาหารมาทั้งหมดเลย
ใช่เหรอ
จริง
ว้าว
อันต่อมาเหมือนจะเป็นเยลลี่ที่เป็นแผ่นยักษ์นั่นก็คือ
อืม นี่
เขาชื่ออะไรอ่ะ Fruit Roll Up
ใช่เป็นแบบว่าแผ่นนะครับ
ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ
ที่สำคัญมันมีความไม่ธรรมดาฮาเฮด้วยนะครับ
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่านี่ขนมนี้มันจะเป็นแบบมีแทททูแล้วก็เวลาเรากินเข้าไปแทททูจะติดลิ้นนะครับ
เฮ้ย
มันต้องลองแล้วป่ะฮะ
ต้องลองแกะข้างบนสิซาร่านี่มาแกะให้
เอาแกะด้านไหนวะ อ๋อด้านนี้ละด้านนี้ละ
ทำไมชื่อไทยเขาเขียนว่าผลไม้กลูเออผลไม้กวนอ่ะ
อ่ะมีเป็นห่อเล็กๆอย่างนี้นะครับข้างในนี่
อ่าในกล่องมีห่อเอาคนละห่อมา
ไม่รู้ว่าเราจะได้สีอะไรนะครับอ๋อนี่ไงเขาบอกว่า looking for flavor here นี่
สตรอเบอรี่
อันนี้มีบอกรสชาติตรงนี้นะครับนี่อันนี้
ของล็อกคืออะไร
รีรสอะไรวะ tropical tie dye คืออะไรวะ
งั้นฉันเอาสตรอเบอรี่
โอเคงั้นเราเอาอันนี้แหละ
อุ๊ย
อุ้ย <laughs> อู้อันนี้สี
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยลูกกระตา
เฮ้ยอันนี้
แกมันมีลูกกระตา ดูดิมันเป็นรูปลูกตา
คือมัน roll up คือมันมาเป็นม้วนๆแล้วให้เราม้วนออกอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ
ล็อกสีของแกเหมือนน้ำล้างพู่กันมากเลย
ใช่สีแบบอันนี้แบบเป็นสีแบบเหมือนผ้ามัดย้อมอ่ะ
อ๋อนี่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 ขี้ออกมาพร้อมกันนี่ไงขี้
ขี้ออกมาพร้อมกันเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวถอดเกงก่อน
ขี้เลย ไม่ใช่ขี้นั้น คลี่
โอเค
โอ้โหมันเหนียวอ่ะ
นี่โอ้โหดูสีมันดิ
ปัญญาไม่มีปัญญาแกะออกมาเลย
ยอด นี่คือการคลี่คลายเยลลี่นะครับดูดิโอ้ยากนิดนึงมันเหนียวเมืองไทยเป็นเมืองร้อน <laughs> ทุกคนเข้าใจดีเน่ถึงแล้ว
แกะได้แล้วเหรอ
เอาไม่เป็นไรดูของเราก่อนทุกคนปล่อยเช้งมันแกะไปดูดิเขาบอกว่ามันจะมี tattoo นะครับมีลายตามอ่าขนมเห็นไหมแล้วเวลาเรากินเข้าไปลายพวกนี้ติดจะติดลิ้นเราครับทุกคน
ช่วยด้วย
เว้ยมันยากตรงไหนเช้ง
นี่ของฉันรสสตรอเบอรี่ทำไมลายฉันมันชัดกว่าของแกวะล็อก
นั่นดิ
เราจะลองอันไหนอะมันจะติดลิ้นจริงๆหรอ
ก็เนี่ยคนละอันเลย
ฉันอยากลองมีลูกตาติดลิ้นอะ
มาลองดูนี่นะครับถอดออกมานะเป็นแผ่นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวขอฉีกออกมาแค่ตรงลูกตาได้ไหมอีล็อกกินทั้งแผ่นอย่างนั้นหรอไหนอะมันติดหรอง้ามันเหนียวข้อเสียของมันคือมันเหนียวมาก
มีไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
<laughs> โดนขนมแกงแล้วทุกคน
มันทำยังไงอะฉันอยากมีลูกตาที่ลิ้นนี่ทุกคนนี่นี่คือลูกตาที่ฉันเลือกมาอะไรนะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
หนึ่งสอง เอ้ยเหลืออะไรแค่ไหน
ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราเดี๋ยวขอเราปั๊มลิ้นแป๊บนึงนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูมันติดลิ้นไหม
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยมีมีแทททูติดลิ้นจริงด้วยทุกคน
ข้อเสียคือน้ำลายหกมาก
เออทำไงอะเช้งออกสงสัยเราทำผิดด้าน
ก็แค่เอาเอาด้านที่มันมีลายอ่ะปั๊มลงไปที่ลิ้นเนี่ยแล้วลายมันก็หายไปเห็นไหม
เออมันลายมันไปอยู่ที่ลิ้นเราแทนนะครับเอาดูทีว้าวเช้งสุดยอด
แฮ่ แฮ่ แต่น้ำลายเละเทะมากเลยนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนมันไม่ใช่เยลลี่อะเช้ง
มันดูเหมือนเยลลี่แต่เหมือนว่ามันจะไม่ใช่เยลลี่ว่ะแก
คือส่วนผสมหลักมันเป็นพวกผลไม้นะครับแล้วมันออกแนวผลไม้กวนมากกว่าทุกคน
เออฉลากเขาก็เขียนว่าผลไม้กวน
เออ ใช่เคยกินพวกมะม่วงกวนบ้างที่เป็นแผ่นๆอ่ะเออ texture มันเหมือนกันเลย
แต่แค่สีมันเหมือนพวกขนมเยลลี่เท่านั้นแหละ
ใช่อืม
งั้นก็สรุปมันเป็นผลไม้กวนแผ่นว่ะ
อืมใช่ครับ
อันต่อมาเป็นขนมที่คุ้นตาแต่เป็นไซส์จิ๋ว
อืมหน้าตานี่แบบคุ้นมาก
นั่นก็คือ จะต่อยกูเลย
เอาใหม่นั่นก็คือ
คือ
มันหลุดไหมเว้ย
นี่โดนัทจิ๋ว
นี่มันคือขนมอะไร ที วี Snack Inspired by Krispy Kreme นะครับ
เฮ้ย Krispy Kreme ที่เราคุ้นเคยตอนนี้มัน
อ่า
เหลืออันเท่านี้
เป็นทางเลือกไงแบบอย่างเช่นกับล็อกนี้ไม่อยากกินโดนัทเต็มๆชิ้นมันอ้วนใช่ไหม
อืม ใช่
นี่ครับช่วยได้
นะลองดูสิข้างในหน้าตาเป็นยังไง
ชิ้นมันจะเละอุ้ย
อุ้ยชิมันจะอุ้ยขอคุณดูด้วยอุ้ยไม่เห็นอะไรเลยอ้ายน่ารัก
หน้าตาน่ารักมาก
หยิบมาดูหยิบมาดู insert insert ปุ๊กปิ๊กน่ารัก ไว้อย่ามาเบียดของฉัน อย่าเดี๋ยวมันแตก นี่ปุ๊กปิ๊กน่ารักไหม
น่ารักมาก
แก มันโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ดมดมกลิ่นก่อน อืมกลิ่นเหมือนโดนัทจริงอ่ะกลิ่นหอมมากทุกคน
อุ๊ย เอาแล้วนะชิมเลยหิว
อืม พูดน้อยจังอ่ะ
หนึ่งสอง โอ้โห มันกรอบอะมันแข็งอะ
อืม กรอบนอกแต่ข้างในนุ่ม
มันเป็น feel เหมือนบิสกิตเลยอะ
เป็นบิสกิตที่กรอบนอกนุ่มในทุกคนอุ้ยดี
แล้วหน้ามันเคลือบน้ำตาลเหมือนโดนัทอะ
อ๋ออุ้ยดีมากเลยอ่ะ
แปลกใหม่ไม่ค่อยกิน
อืมได้ชาสักถ้วยหนึ่งนี่
เออ กินกับชา
ฟินมาก เฮ้ย มันอร่อยมากทุกคน อย่างที่บอกเลย มันเป็นบิสกิตที่กรอบนอกนุ่มในแล้วแบบมี texture ของเนี่ยน้ำตาลเคลือบไว้กรอบๆนะครับกรุบๆ แล้วมันไม่หวานมากเกินไปด้วย กินได้เรื่อยๆเลยอ่ะ ดี ดีมาก อ่ะให้ดู ให้ดูกล่องอีกอันนึง นี่นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ
เออ ลืมบอกเลยอะเราซื้อสองอันที่ผ่านมาเนี้ยมาจาก เอออะไรวะวิลล่ามาร์เก็ต
วิลล่ามาร์เก็ตอืมอ่ะตอนนี้
อืมเผื่อใครอยากไปตำนะจ๊ะ
ไม่รู้ตอนนี้เขาเติมยังนะครับจำได้ว่าตอนเราซื้ออันนี้อันสุดท้าย
กล่องสุดท้าย คือเราแบบเห็นกล่องสุดท้ายปุ๊บเรารีบตะปบมาก่อนเลยเพราะเราอยากกินนะคะ
อืม อืมอยากกินแล้วอยากรีวิวให้คุณผู้ดูได้ดูนะครับ ดีมากเลยชอบ
เหลืออันสุดท้ายมันอาจจะไม่ดีก็ได้
อัน อันเนี้ยหน้าตามันดูน่ากลัวนิดนึง
อันนี้เป็นอันที่เรากลัวสุดเลยเลยไว้ท้ายสุด
ครับ เราจะไปพบกับเขาเลยไหมหรือว่าเราจะไปทำใจแป๊บหนึ่ง
ไปเลยไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว
โอเค
พูดเลยว่าแค่ซองก็น่ากลัวแล้ว
เตรียมพับกบ
พบกับ
เตรียมพับเก็บ
ฮะ
เตรียมเพบกุบ
โว้ย มาหนึ่งสองสามจาน
นี่
แกดูซองมันน่ากลัวมาก
โอ้โห อ่านยังอ่านยากเลยอะ
แล้วมันแบบเปลวไฟด้วยนะ
Turkish Pepper
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นลูกอมรสชะเอมทุกคนแต่ว่าที่สำคัญมันเผ็ด ดูดิ มีระดับความเผ็ดบอกตรงนี้ด้วย มีสามลูกไฟเห็นไหม
เผ็ดสามระดับ
เราก็ไม่รู้ว่าสามระดับนี่มันแค่ไหนนะครับ เราก็เลยซื้อมาลอง
แก
อืม
ฉันเริ่มกลัวแล้ว ข้างหลังเขาเขียนว่า too hard to handle เออ too hot to handle
<laughs> ร้อนแรงเกินกว่าจะรับมือไหว
เห็นปะ
นี่ดูดิแบบว่าโหลูกอมนี้ร้อนแรงมาก
ประเด็นอะ
เอาว่ะ
แล้วเราก็กินเผ็ดกันเลยโทย
เฮ้ย ต้องลองเพื่อคุณผู้ดูคุณผู้ดูให้กำลังใจอยู่ตอนนี้ ล็อกเช้งล็อกเช้งสู้สู้ล็อกเช้งล็อกเช้งสู้สู้ใช่ไหม
ก่อนจะกินนะคะทุกคนขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้เรา
อืม กดไลค์ก็แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เรา
นะคะ <laughs> มาดูซิว่าข้างในมันเป็นไง
ขอดมกัน
โอ้โหกลิ่น
กลิ่นโคตร spice อะกลิ่นเครื่องเทศอะ
กลิ่นมันฉุนมากนี่อยู่ในตลาดเครื่องเทศหรือเปล่าอุ้ยแล้วดูสีมันดำมาเมียมาน่ากลัวแกดูสีมันดีดำเป็นปีเลยอะไหนขอดมกิน
แล้วแล้วอย่าเพิ่งลายลายเป็นลายไฟด้วย
โอ้โห
โอ้โหลายไฟเห็นไหมทุกคน
กินน้ำรอแหละ
คือโอ้รีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ทุกอย่างบ่งบอกว่าลูกอมนี้มันร้อนแรงและเผ็ดมากนะครับแต่ว่าเราไม่เชื่อเราขอลองด้วยตัวเอง
หนึ่ง
สองสาม เฮ้ยโอเค
ไม่เผ็ดนะ
อืมโอเคไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเฮ้ยอร่อยนะ
จริงเหรอแต่กลิ่นมันเครื่องเทศมากเลยอะเอาจริงๆป่ะความรู้สึกเหมือนเอายาหม่องมากินอะ
อืม ไอที่เขาไว้ทำพะโล้เขาเรียกอะไรนะ
อบเชย
อบเหมือนเราอบอบ
ขอโทษขอโทษกินดีๆก็ได้
เหมือนอมอบเชยไว้อะ
มันมีไส้หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีหรือมีวะไม่แน่ใจขออมอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบอก
ไม่เผ็ดได้ยังไงเหรอ
อุ้ยมีไส้บอกอุ้ยมีไส้เผ็ดด้วยเอาแล้วทุกคนอุ้ย
เผ็ดอ่ะ
โอ้ยเริ่มเผ็ดแล้ว
มันไม่ใช่เผ็ดพริกอ่ะ
ร้อนอ่ะเผ็ดแบบแสบร้อน
มันเผ็ดแบบเผ็ดเครื่องเทศอ่ะ
ก็แสบร้อนไง
เฮ้ยเผ็ดพริ
มันเผ็ดเหมือนยาหม่องอ่ะ
ก กินยามอง
อืมเผ็ดเหมือนกินยาหม่องอ่ะ
ยอมแพ้กลางทางได้ไหมคะครู
ไม่ได้
อืม
โดนตีมือนะ
คือแค่อมวันนี้เดียวก็ไม่อยากอมต่อแล้วอะ
เราก็เสียสละอมให้หมดไปเองทุกคนขอแป๊บนึง คุณไม่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะคุณไม่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะ
อืมไม่อร่อยเลย
อ่ะอ่ะสงสารอ่ะอ่ะ
ฉันก็เอ๊ะฉันจะสู้กับตัวเอง
ตอนนี้เรียนเริ่มช้าเอ๊ะเอ๊ะเรียนเริ่มช้า
คืออธิบายรสชาติยังไงดีวะมันเหมือนกินยาหม่องแล้วเหมือนเราอบเชยมาเคี้ยวเล่นอ่ะมันมันเป็นเผ็ดที่ฉุนอ่ะ
ฮะแพ้แตก ปวด ตาลูกอมแตกแล้ว ไส้มันแตกอ่ะอุ้มเผ็ด
ใช่มันเผ็ด
แล้วมันเค็มด้วยเออ
เออเออ
What is this man
ถ้าเอารสชาตินะรสชาติเหมือนเราอมลูกอมมะขามแต่เป็นมะขามที่ขมหน่อยแล้วก็แล้วก็เค็มกว่า
มะขามผสมยาหม่องผสมอบเชย
แล้วก็เผ็ดเออเอามะขามไปผสมอบเชยยาหม่องแล้วก็ใส่เกลือหกเข้าไปนิดนึง
โอ้ไม่ไหวแล้วคนเดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนแป๊บนึง
กูมีกูมี
ไม่พอแค่นี้ อาจารย์ช่วยให้คะแนนนะครับให้เป็นภาพเป็นแบบไหนที่สุดนะครับ
ขมคอ
ลีลา อ่ะ
คือมันขมติดลิ้นมากเลยอะขนาดกินน้ำปลารู้สึกน้ำปลาหวานเลยอะ
อ่ะมาถึงช่วงที่เราจะเลือกขนมที่เราชอบที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่มันแน่นอน
<laughs> อ่ะคลิปนี้นะครับเราสมานฉันท์กัน
เราคิดเหมือนกันว่าขนมที่เราชอบที่สุดและ recommend ให้ทุกคนไปหาตำกันนั่นก็คือ
แม่
โดนัทจิ๋วอันนี้
คือมันดีมากทุกคนมันเป็นบิสกิตที่แบบให้ความรู้สึกเหมือนโดนัทเลย
เออมันอร่อยมันมันมัน feel เหมือนกับเป็นโดนัทผสมรวมร่างกับคุกกี้บิสกิตอะ
อืม เออใช่กรอบนอกนุ่มในทุกอย่างแบบกลิ่นหอมมาก
กลิ่นเหมือนโดนัทมากๆแล้วก็คอนเซ็ปต์มันก็น่ารักด้วยนะคะ
ใช่อ่ะส่วน
อันที่อย่าหาทำและอย่าหาตำหรือถ้าทุกคนอยากจะลองเปิดประสบการณ์ก็ไปลองดูอันนี้เราก็ซื้อจากที่ไหนนะวิลล่ามาร์เก็ตเหมือนกัน
ครับ คือจริงๆแล้วเราสองคนอาจจะกินไม่เป็นก็ได้บางคนอาจจะกินแล้วชอบก็สามารถไปหามาลองกินก็ได้นะครับแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับเราอยากรู้เราอยากอ่าน
ใครที่เป็นสายสมุนไพรประมาณว่าชอบกินสมุนไพรอาจจะชอบ
อ่า ชอบอมลูกอมรสแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยชอบเปิดมิติรสชาติใหม่ๆลองดูได้เลย
เออ แต่สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่ามันเผ็ดแล้วมันขมแล้วมันเครื่องเทศแรงไป
ไม่เป็น เราไม่ชินกับลูกอมรสชาติแบบนี้เลยนะครับอ่านั่นแหละทุกคน
นั่นแหละค่ะวันนี้จุใจกันไหมขนมแปลกที่เราหามาในช่วงใหม่ลองให้ดูมีทั้งหมดห้าอันก็ไปหาตามกันได้มีทั้งในร้านที่เป็นวิลล่ามาร์เก็ตแล้วก็ตามพวกออนไลน์ก็น่าจะมีลองไปหาดูนะคะ
อืม ครับ ใช่แล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเหมือนเดิมนะคะใครมีขนมแปลกอันไหนน่าสนใจก็คอมเมนต์มาบอกเราได้เผื่อเราหามารีวิวนะ
ครับ อ่า คอมเมนต์มาบอกเลยแบบพี่ไปลองอันนี้มาแล้วแปลกแบบอยากให้ลองอ่ะพิมพ์มาได้เดี๋ยวไปหา
พิมพ์มาเลยแล้วก็ใส่แฮชแท็กลองให้ดูไม่เอาแล้ว แล้วก็ใส่แฮชแท็กลองให้ดู
<laughs>
luckytree เราจะหามารีวิวให้ดูแน่นอน
ครับใช่ บ๊ายบาย
ไม่ ไม่ กูจะ
เช้งคนดูอยากเห็นเช้งเช้ง เช้ง <laughs> น้ำลาย